สวัสดีครับวันนี้กลับมาเปิดกันอีกแล้วนะครับ กล่องกับ CS Global Offensive นะครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดอะไร Huntsman Breakout แล้วก็ Winner นะครับ Winner นี่จะรู้สึกจะ1 2 3 4 5 6 7 Winner 7 กล่อง Breakout อีก 4 กล่องนะครับ Winner ไอ้ Huntsman อีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 เอาง่ายๆครับรวมๆกันก็ประมาณ 30 กล่อง 30 กล่องนะครับ แล้วถ้าแล้วก็มีโคม่านะครับ เดี๋ยวขอซื้อคีย์โคม่ากันครับ คีย์โคม่า2 กล่องนะฮะ ตึ๊ก นะฮะคีย์โคม่า2 กล่องโอเค นะฮะโคม่า2 กล่องเปิดอะไรกันเนี่ยแน่นอนเลยฮะ Huntsman Huntsman กัน Huntsman Huntsman ครับ Huntsman สกาลอยผ่านหน้าแบบ โอ้แหลกแหลกเป็นอะไรครับแหลก โอ้แหลกแหลกเป็นอะไรเนี่ย นะครับต่อไปอะไรดีฮะ เอา Winner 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 ครับ Winner เอาครับ โป ได้นะครับได้ StatTrak 577 ครับมันก็เริ่มดีขึ้นมานะครับมันเพราะมันเป็น StatTrak นะ ต่อไปเป็นโคม่าโคม่าโคม่าต้องเริ่มต้นหน่อย โคม่าเอาอันนี้มุมซ้ายแล้วกันนะมุมซ้ายแฟนผมชอบซ้าย ได้เลยครับ ไอ้เหี้ย AK ครับ400 กว่าบาท You pay my head my back ต่อไปฮันแมนเปิดกล่องฮันแมนโป๊ะ การิว AR คามิ ต่อไปครับเป็นเบรกเอาเบรกเอาเบรกเอา เบรกเอาเบรกเอา เพราะ ต่อไป ไปเลยยาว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 ไปยาวไป นี่ก็ถือว่าดีนะครับเป็นของสีม่วง ก็ถือว่าดีโอ้สวยด้วย ตลอดนิดหน่อย มาเป็นฮันแมนนะฮันแมนฮันแมนเยอะมาก เฮ้ย StatTrak M4 M4 Atomic โอ้ย โอ้โหถลอกใช่ครับแต่ก็ยังดีครับ ฮันแมนฮันแมน มาครับมาครับวันนี้แม่งมาครับ แม่ P2000 StatTrak StatTrak หยุดหยุดหยุดไม่หยุดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไป เหลืออะไรยังเนี่ย เอา winner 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 ใบสั้น ครับ เอาต่อไปเป็นฮันแมนฮันแมนฮันแมน ฮันแมนเยอะๆมากครับ มี2,000นะฮะ ฮันแมนนี่กันอ่ะจัดไป K ย่อมาจาก knife แปลว่ามีด การิวเออาร์คามิ ไปก็มาฮันแมนนะฮันแมน K ย่อมาจากไหนนะครับต้องจุดตรงนี้นะแล้วก็ไปตัว K นะปะเข้าไปฮะ แท็กนายนะครับ มุมซ้ายล่างครับซ้ายล่าง โอเช นะครับ ได้อะไรครับเนี่ยโอ้โหโอ้โห StatTrak สองข้างเลยครับแต่ได้ไหมที่ไม่ได้ โอ้ก็สวยดีนะครับอันนี้ ต่อไปเป็นขอเบรกเอาเบรกเอา เบรกเอาเบรกเอาบวกเอาไคส์ย่อมาจากมีดนะฮะบัตเทิลไฟนะขอเราบัตเทิลไฟบัตเทิลไฟนะ บัตเทิลไฟ ก็ดีเนี่ย เอาไปขอ ฮันแมนนะฮันแมน ยาวๆยาวๆยาวๆ P2000 นะครับได้อีกแล้ว ทำไมวันนี้มันคอมแหลกๆครับคอมไม่ได้ปิดมา3วันนะ ฮันเมนฮันเมน ปอ
User left your channel.
สกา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 ครับโอ้โห สกา ถลอกจังครับ นะเปิดโป๊ะเช การิวเออาร์คามิ เบรกเอาเบรกเอา เบรกเอาได้อะไรครับขอมีดได้ไหมมีดเถอะนะ UMP 45ก็ดีนี่แค่ก็ดี ต่อไปอะไรวินเนอร์วินเนอร์ วินเนอร์อีกกล่องเนี่ย วินเนอร์วินเนอร์อ่ะวินเนอร์หายไปไหนวินเนอร์เหลือกล่องเดียวนะฮะ เอาชิมอก็ได้แลก็ได้อะไรก็ได้ Nova Rising Scar ก็เด็ดนะฮะแต่ว่าเด็ด เอาไปฮันแมนฮะฮันแมน CZ 75 ออโต้นะฮะ ก็สวยก็สวยนะแต่ว่างามนะ ต่อไป เบรกเอาเบรกเอาเบรกเอา เบรกเอาโคตรครับ P 2000แหม ได้อะไรไม่ได้นะได้ P 2000ต่อไปเอาอะไรดีฮะเอาเบรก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 เอา ป๊อ ได้แล้ว เนเกรฟ เอามาทำไมครับเนี่ย แล้ว3กล่องสุดท้ายนะครับคิดเลยมันเกินนะซื้อมาเกิน3กล่องสุดท้ายนะเอานี่กันนะฮันแมน การิว AR อีกแล้วนะครับ ต่อไปขอเนี้ย เขียวซื้อเขียวโอ้หมดแล้วเหรอไม่เป็นไรซื้อกล่องมาเกินปิดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยโคม่านะโคม่า ว่านี่ก็ได้คิงก็ได้อากอนคิงอะไรก็ได้อะไรก็ได้ เคครับจะมาจากนาสเอามีดนะฮะ Desert Eagle ฮะ Desert Eagle นี่อ่ะ เอานะครับสวัสดีพอถึงวันนี้ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ฝากงั้นขอฝากร้านที่ซื้อด้วยครับร้านจูดี้การค้านะครับก็ ดวงดีครับ ดีเพราะร้านนี้ครับ ดวงดีจริงๆร้านนี้ ซื้อแล้วดีครับซื้อแล้วดีเชื่อผมครับขอบคุณครับ